อ่า ผ่านมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มมีปัญหากดไม่ค่อยติด หากุญแจไม่เจอ วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทของ MG4 นะครับ ก่อนอื่นเลย ถ่านรีโมทของ MG4 นะครับ ใช้ของใช้รหัส ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ก็นี่ก็ผมซื้อมาเป็นของยี่ห้อนี้เนาะ โอเค มาถึงตอนแกะกุญแจกัน มีปุ่มตรงนี้นะครับ กดมันก็จะสามารถอ้าออกมาอย่างนี้ได้นะครับ เอาไว้ใส่พวงกุญแจหรือว่าอะไรก็ได้ ข้างในนี้ก็จะมีดอกไอดอกกุญแจนะครับ ก็ดึงออกมา เสร็จแล้วเราก็มาทำการงัดตรงนี้นะครับ เพื่อแกะเปลี่ยนถ่านข้างใน ก็จะยากนิดหนึ่งนะ ออกแรงนิดหนึ่ง อ่า แกะได้แล้ว โอ้ ยังไม่ออก <laughs> อ่า โอเค นี่นะครับ ข้างใน อันนี้ฝั่งของถ่าน แล้วก็จะมีเดือยล็อกอยู่นะครับ ตรงนี้ออกมา นี่ก็เป็น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง โอเค จากนั้นเราก็มาแกะถ่านกันครับ อ่า ผมก็แกะไว้แล้ว จะได้ง่ายๆเนาะ ปึ๊บ ถ่านออกมา ก็ไปใส่ แบบคว่ำลงนะครับ อย่างนี้ ไป กดแป๊บ มีเสียงแต๊บก็คือเรียบร้อยครับ นี้เราก็มาประกอบกุญแจคืน แล้วก็เอาตัวยึดนี้ใส่ไปตามนี้นะครับ มันจะมี จะมีรู รูของมันนะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวดูให้ตรงก่อน โอเค เมื่อเรา เราดูตรงแล้วเราก็กดเลยครับ กดรอบๆ ค่อยๆไล่ไปครับ อ่ะ โอ้ อันนี้ทีเดียวเข้าเลยแฮะ อ่ะ ก็ล็อกนี้ได้แต่ลืมครับ เราต้องเอาดอกกุญแจใส่คืนไปด้วย นี่นะครับ มันจะมีด้านของมันนะครับ นี่ อันนี้ด้านนี้ ด้านนี้หันมานะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเสียบผิดมันก็จะไม่เข้า ไม่เข้าร่องมันนะ นี่ครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อย แล้วก็ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกับรถกัน นี่นะครับ อ่า กุญแจมา ปุ๊บ กด กดล็อก อ่า เรียบร้อย แล้วก็กดล็อก อ่า ตอนนี้กดปลดล็อก เปิดล็อกได้ปกติ โอเค เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนถ่าน MG สี่ กุญแจรีโมทครับผม อ่า ผ่านมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มมีปัญหากดไม่ค่อยติด หากุญแจไม่เจอ วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทของ MG สี่ นะครับ ก่อนอื่นเลย ถ่านรีโมทของ MG สี่ นะครับ ใช้ของใช้รหัส ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ก็นี่ก็ผมซื้อมาเป็นของยี่ห้อนี้เนาะ โอเค มาถึงตอนแกะกุญแจกัน มีปุ่มตรงนี้นะครับ กดมันก็จะสามารถอ้าออกมาอย่างนี้ได้นะครับ เอาไว้ใส่พวงกุญแจหรือว่าอะไรก็ได้ ข้างในนี้ก็จะมีดอกไอดอกกุญแจนะครับ ก็ดึงออกมา เสร็จแล้วเราก็มาทำการงัดตรงนี้นะครับ เพื่อแกะเปลี่ยนถ่านข้างใน ก็จะยากนิดหนึ่งนะ ออกแรงนิดหนึ่ง อ่า แกะได้แล้ว โอ้ ยังไม่ออก <laughs> อ่า โอเค นี่นะครับ ข้างใน อันนี้ฝั่งของถ่าน แล้วก็จะมีเดือยล็อกอยู่นะครับ แงะออกมา นี่ก็เป็น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง โอเค จากนั้นเราก็มาแกะถ่านกันครับ อ่า ผมก็แกะไว้แล้ว จะได้ง่ายๆเนาะ ปึ๊บ ถ่านออกมา ก็ใส่ใส่แบบคว่ำลงนะครับ อย่างนี้ ไป กดแป๊บ มีเสียงแต๊บก็คือเรียบร้อยครับ นี้เราก็มาประกอบกุญแจคืน แล้วก็เอาตัวยึดนี้ใส่ไปตามนี้นะครับ มันจะมี จะมีรู รูของมันนะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวดูให้ตรงก่อน โอเค เมื่อเรา เราดูตรงแล้วเราก็กดเลยครับ กดรอบๆ ค่อยๆไล่ไปครับ อ่ะ โอ้ อันนี้ทีเดียวเข้าเลยแฮะ อ่ะ ก็ล็อกนี้ได้แต่ลืมครับ เราต้องเอาดอกกุญแจใส่คืนไปด้วย นี่นะครับ มันจะมีด้านของมันนะครับ นี่ อันนี้ด้านนี้ ด้านนี้หันมานะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเสียบผิดมันก็จะไม่เข้า ไม่เข้าร่องมันนะ นี่ครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อย แล้วก็ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกับรถกัน นี่นะครับ อ่า กุญแจมา ปุ๊บ กด กดล็อก อ่า เรียบร้อย แล้วก็กดล็อก อ่า ตอนนี้กดกดล็อก กดล็อกได้ปกติ โอเค เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนถ่าน MGสี่ กุญแจรีโมทครับผม อ่า ผ่านมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มมีปัญหากดไม่ค่อยติด หากุญแจไม่เจอ วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทของ MGสี่ นะครับ ก่อนอื่นเลย ถ่านรีโมทของ MGสี่ นะครับ ใช้ของใช้รหัส ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ก็นี่ก็ผมซื้อมาเป็นของยี่ห้อนี้เนาะ โอเค มาถึงตอนแกะกุญแจกัน มีปุ่มตรงนี้นะครับ กดมันก็จะสามารถอ้าออกมาอย่างนี้ได้นะครับ เอาไว้ใส่พวงกุญแจหรือว่าอะไรก็ได้ ข้างในนี้ก็จะมีดอกไอดอกกุญแจนะครับ ก็ดึงออกมา เสร็จแล้วเราก็มาทำการงัดตรงนี้นะครับ เพื่อแกะเปลี่ยนถ่านข้างใน ก็จะยากนิดหนึ่งนะ ออกแรงนิดหนึ่ง อ่า แกะได้แล้ว โอ้ ยังไม่ออก <laughs> อ่า โอเค นี่นะครับ ข้างใน อันนี้ฝั่งของถ่าน แล้วก็จะมีเดือยล็อกอยู่นะครับ ตรงนี้ออกมา นี่ก็เป็น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง โอเค จากนั้นเราก็มาแกะถ่านกันครับ อ่า ผมก็แกะไว้แล้ว จะได้ง่ายๆเนาะ ปึ๊บ ถ่านออกมา ก็ใส่ใส่ แบบคว่ำลงนะครับ อย่างนี้ ไป กดแป๊บ มีเสียงแป๊บก็คือเรียบร้อยครับ นี้เราก็มาประกอบกุญแจคืน แล้วก็เอาตัวยึดนี้ใส่ไปตามนี้นะครับ มันจะมี จะมีรู รูของมันนะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวดูให้ตรงก่อน โอเค เมื่อเรา เราดูตรงแล้วเราก็กดเลยครับ กดรอบๆ ค่อยๆไล่ไปครับ อ่ะ โอ้ อันนี้ทีเดียวเข้าเลยแฮะ อ่ะ ก็ล็อกนี้ได้แต่ลืมครับ เราต้องเอาดอกกุญแจใส่คืนไปด้วย นี่นะครับ มันจะมีด้านของมันนะครับ นี่ อันนี้ด้านนี้ ด้านนี้หันมานะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเสียบผิดมันก็จะไม่เข้า ไม่เข้าร่องมันนะ นี่ครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อย แล้วก็ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกับรถกัน นี่นะครับ อ่า กุญแจมา อู้ กด กดล็อก อ่า เรียบร้อย แล้วก็กดล็อก อ่าตอนนี้กดปลดล็อกเปิดล็อกได้ปกติ โอเค เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนถ่าน MG สี่ กุญแจรีโมทครับผม